สำหรับแม่ๆคนไหนนะคะ ที่มองหากระเป๋าเป้สะพายหลังให้สำหรับลูกไปโรงเรียนนะคะ วันนี้เรามีตัวนี้มาแนะนำค่ะ เป็นแบรนด์ของเมล่าซีวันแหววมากเลยนะคะ อันนี้ขนาดที่กุ้งเลือกมาจะเป็น 42 เซนติเมตรนะคะ จะมีช่องด้านในนะคะ ช่องนี้ไว้ใส่สมุดหนังสือ มีช่องเล็กๆให้ตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มีสายรัดให้ด้วย ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสายแบบนี้สามารถปรับระดับหรือว่าปรับความยาวได้นะคะ เวลาที่ลูกเราใส่เราก็จะมีสายรัดให้แบบนี้ด้วย ด้านหลังนะคะ ก็จะมีปุ่มระบายอากาศให้ตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้กระเป๋าของลูกเรานะคะ เปียกชื้นนะคะ เวลาที่อยู่ในที่มืดตัวนี้จะเรืองแสงได้ค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแถบเรืองแสง แถบเรืองแสงให้ค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหากระเป๋าให้ลูกๆของเราไปโรงเรียนนะคะ ตัวนี้สามารถเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ให้กับลูกของเราได้ค่ะ สามารถใส่ได้หลาย ๆ อย่างนะคะ จะเก็บแยกเป็นช่องเป็นส่วนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบาอีกด้วยกันน้ำได้ดีนะคะ ใครสนใจกดที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือเลยค่ะ